อะไรอ่ะ
อัดคลิปก่อน
ถ้ามันถึงเถอะไอ้เหี้ยกูว่าเหลือแค่400,000แค่นั้นแหละ
ก็มันพันละแสนใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้ได้แค่600,000แค่นั้นแหละมึงแลก999อ่ะเชื่อกูเถอะ
แต่งก็บุญแล้ว
เออเก้ากูแทบลองอะวันนั้นอะไอ้เหี้ย
99สาธุงั้น9สาธุป่ะ
สาหน้ามึงไงโอ้ยโทษที
เอออุ้ย
คำพูดนายไม่ค่อยสวยนะ
ที่เลยมันเกินไปหน่อย
ไปปั้นหน่อย
ไม่ให้เลือดหายไปบานเลยว่ะ
เฮียยังไม่ข้างเลยว่ะอันนี้
เนาะ กูโดนล็อกชัวร์
โอ้ยเหี้ย
ยิงถอนปั๊บ
กูตาย
อ่ะไอ้เหี้ยพ่อหมดพ่อมึง
เอาปั้นนะไอ้แบบกูยืนเหงาคนเดียวเลยเหี้ย
โอ้โหก่อนมันแตกไอ้บอโอ้โหกูยิงไม่ทันนี่เอ้ยแต่
ไอ้เหี้ยในบ้านเต็มเลย
เออ
อีเหี้ย
มันวิ่งตามยากิไปทำไมวะ
ใครวะ อะไร
เฮียแม่งพิษแรงจัดไอ้สัตว์
ออกนอกก่อนนอก
ไปแล้วจ้า
นี่มันต่อยแรงอย่างวะต่อยปัดเลย
เอาติดพิษแล้วก็ยิงนี่ครับ สู
ไปหมดแล้ว
เหี้ยโซมาตาหมดพ่อมึง
เฮียเอ้ย
วอวอวอ
สวย สวยครับพี่ชาย
ร้อน
โอ้เหรอ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เซกันวิเหรอโหทีเดียวตายเลยว่ะโหเซกันวิ
อื้อหือ
เฮ้ยจะถอนไอ้เหี้ย
รอด
เอาตายก่อนไอ้ตายตายตามจ่าเลยว่ะเหี้ยเอ้ย
โอ้
แข่งคู่หูขาอ่อนไงเหี้ยเลยกลัวน้อยใจตามไม่ทัน
ไอ้เหี้ยพิษแปลก
โอ้โหเจียวคิดขนาดนั้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยพิษ
นั่นไง ใครฆ่ากูไอ้เหี้ย
อย่าโบ
ข้างหลังใครนอนวะแวบๆไอ้เหี้ย
โบ โบไอ้เหี้ย
เออใช้ค่าเลยยา
เออพยูนไม่ได้ฆ่า
ใครฆ่าหมากู กูโดนล็อกไอ้สัตว์เอ้ยในบ้านเยอะในบ้านเยอะ
เอ้าไอ้เหี้ยปามีดหวี
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยถอนไอ้สัตว์
หมดเอาหมด ตัว
ไหนไหนทำไมไม่มีใครโบกเลย โอ้
โบกโบกโบกซ้ายโบกขวาโบก
ตายหมด กูโดนพินทอนแน่เลยว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เย็ดแม่วิ่งมาเสยหน้ากูแหกเลย
ขอยา โยโย่แจ็ค
อ้าว25,000กูไม่
อยู่ในบ่อแจ็คอยู่ในบ่อ
เอากูช่วยแปลงเหรอเนี่ย
มึงตีกูวิ่งโยอ่ะกูมีวิ่งนี่หว่า
วิ่งอยู่
อ้าวมี
แก้แล้วพี่โป้แก้แล้ว
มีคนล็อกงี้ก็เดือยแน่ ตอนนั้นมันตีปั้นอย่างแข็งขันเลยว่ะไอ้เหี้ยกูช่วย
ว่าแล้วกูลืมกดช็อคอีกสัตว์
อะไรวะไอ้เหี้ยลืมกดทุกวันไอ้เหี้ยช็อกนี่ได้ยินทุกวัน
โลกลืมกดช็อก
ไป
กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูเลยนะช็อตเนี้ยเพราะว่ากูยืนไกล
ไอ้สัตว์เมื่อกี้ธนูใครยืนอยู่
ไม่ธนูกูนี่แหละธนูกูเนี่ย
ขวาเลย
ธนูมีหลักฐานอยู่มี
ผมไม่ตายนะครับ
ไปจ้า
ไม่ใช่ไม่ตายกูไม่ได้ยิงเลยมันอยู่นอกระยะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็นเหลืองอะ
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โห เหี้ย
ไอ้โบมันนี่ดีสัตว์
ไปดีน้องโฮ40,000โอ้โห
อ้าว
เอาล็อกไปแล้ว
โอ้โห
เออ
ไอ้เหี้ยกูยิงทวนกูยิงพินขึ้นหลบหลีกนะเว้ย
โจ
แต่นี่กูเองอันเนี้ย กูยิงพินขึ้นหลบหลีกแต่กูขึ้นสะท้อนภูผาเว้ยเหี้ย
ไปแบ็คไปแบ็คอ้าวช่วยอยู่ช่วยอยู่
โคตรเหี้ยเลยแม่ง
ไปมา วิ่งให้กูวิ่งให้กูวิ่งให้กู
น้อง
วิ่งให้กู
ใครตีพินไม่เย็ด
ไม่ตีนี่อยู่
ไอ้เหี้ยตีบวก12ตายห่าเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตีนินอยู่แต่พินวิ่งมาแล้วกูตายเลย
ไอ้เหี้ยผมโดนเศษสะท้อน4,000ตายอ่ะ
โอ้โหโดนต่อสองนี่อ่ะ
ไม่มันติดบวก12อยู่ไงแล้วเลือดเหลือแบบประมาณ200
เหี้ยสมเพศว่ะ
พยายามเหี้ย
ไอ้เหี้ยถอนยา
สวยมากสวยมาก
ช่วยกูด้วยฝั่งนี้อีเวน
ไปละ
เหี้ยเอ้ยไม่รู้จะช่วยหรือจะฆ่านะช็อตเมื่อกี้
เออ
ว้าย
เดี๋ยวกูเล่นไวโดงดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
ก๊อตเอาก๊อตเอาก๊อตก๊อตก่อน
ยิงดีมั้ง ยิงไอ้โจ้
หาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ฮะ
โอ้โห ยิงดีเองไอ้เหี้ย
แอร์เข้าบ้าน
ไม่มันไม่สะท้อนเมื่อกี้เนี้ย
คำพูดมึงนี่เฮี้ยมากเลยนะไอสัตว์ไม่ใช่ไม่สวยนะถึงเฮี้ยเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็ส่วนมากไม่มีแต่คนบอกว่าผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงอะมากูยิงเอง
เหี้ย
เยอะจังวะ
โอ้
เอ้า
มึงจะตีกูตายเหรอไอ้เหี้ยโจ้มึงอะได้แค่สะท้อนแหละ
ไปได้ไงวะ
หมัดล็อกสองตัวนินพิษไอ้เหี้ยตาย
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
เอกกูแก้แล้วเอก
โดนไอ้เหี้ยนินไอ้เหี้ยบังรถเกาะไอ้สัตว์
เป็นไงไอ้เหี้ย
เอา ดิ
เอ้านี่
ห่วยเอ้ยมึงไปไหนไม่กลับหลังมาดูกูก่อนอีเวน
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเล่นจอเล็กใจเย็นดิ
โทษทีถ้าโดนวันวี
เอ้า
กูโดนทอน
กูก็โดนเหมือนกันเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
เหี้ย
ตีหมัดอยู่
ใจเย็นไว้เอง
วิ่งเข้ามาใกล้ๆ
เยอะจัดเลยอะ
ไอ้เหี้ย
กูบอกให้มึงใจเย็นมึงรีบตายยังเลยวะ
จ่า
มึงบอกใจเย็นก็กูตายปั๊บ
แม่ง จ่าแม่งเสือกไอ้นี่เสือกไปเดินไอ้นี่ไอ้สัตว์เอ๊ะแต่ไปล็อกนินนี้
เลย
ไปไป
อื้อหือ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นฝูงเลยเมื่อกี้
เอ้ยกูล่ากมาแล้ว โอ้
เฮ้ยกูยิงดีมเองกูยิงดีมเองสวยเอกสวยเอกสวยเอก
หมอมันหมอมัน
เฮ้ยไปแบงค์
โอ้มึงโดนแต่สะท้อน
โอ้โห60,000
โห
กูไม่ยอมหรอกเหี้ยโดนจะตายไม่เล่น
เฮ้ยไวเปอร์
มึงบอกไอ้โด่งนี่ให้กระโดดตามมาเฮียเป็นคังคกไม่ใช่
ไอ้แป้งข้างหลัง
มันบั๊กหรือเปล่าวะไม่เห็นตัว
อ้าวชิบหาย
ในบ้านเราเหี้ย
ไม่ให้กูเกิดคนเดียวเลยใช่ไหมเอ้ย
ในที่สุดกูก็ไม่หลุดเลยเฮ้ยเอ้ย
ทำไมเราเตอร์ใหม่เหรอ
เปล่าลบเกมลงใหม่
อ้าว
ขอตี้มาด่วนขอตี้มาด่วน
เฮีย
จุกไว้ปอจุกไว้สวยปอสวยสวย
ทำไมตายวะเอว
เอ้าเอ้าโด่งเอ้าเอ้าเอ้าโด่งเอ้าเอ้าเอ้าโง่
ไอ้เหี้ยซิกแซกอุ้ยไอ้ซิกแซก
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอ้ยเอวมันบวก12ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้วนะ
เร็วๆหมอมาเกิดเร็วตอนนี้บ้านกำลังโล่งเร็ว
พี่บอลช่วยอยู่
โอ้ตายไอ้เหี้ย
มันมาแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาไอ้โด่งอ่ะมันโดนกูมันโดนกูล่อไปทีเมื่อกี้
มาแล้ว
โหพิษออฟบวก12นี่คือน่าหีจัดเลยนะไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้สัส
ยิงพินหลบหลี่เหี้ยธนูตาเขน่ะเหี้ย
อะไรมันจะค้างขนาดนี้วะ
พูดว่าไม่หลุดจะหลุด
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยถอน
ยี่สวย
ไม่ถอนก็หลบไอ้เหี้ย
นี่ไง
อืม
เอ้า ใครยิงผิดเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงไอ้นี่นะแม่ทัพ แต่
คันหัวเลยอ่ะ
ลูกดอก ลูกดอกมันไปโดน
ต้องถอดอาบยาพิษ
ไอ้เหี้ยก๊อตน่าหิวจัง
เฮ้ยกูปกป้องหมอจ๋าได้เฮียสุดจัด
ก็ไปหนึ่งจุดวะ
ไอ้ดับเบิลครูใครไม่รู้เฮีย
เอาโพ โพ
กดไลค์
เฮ้ยไอ้บอมอีบอมกูเอง
เหี้ย
ไม่สะท้อนไว้เฮียฮะอีสัตว์
ไม่ถอน
ไปไป บักควิด ฟาเตอร์กอดฟาเตอร์
ก็กี่โมง12วะงงวะ
เอาแบบ
มันลูกธนูมันว่อนไง
โดนไอ้ปอตบหน้าแตกไปได้เฮีย
เออ
บักควิด
เอกมาแล้ว
บักควิด
โอ้ยังกี่เฮียกูติด12,000ไอ้สัส
อีเหี้ยเอ้ยกูว่าช่วยตีอยู่นะ
เฮียเอ้ยแจ็คแม่งพากูมาเหยียบคือเอ้ยถอน
เอาใหม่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 
มันไม่มีพินตรงนั้นนี่
ฮะ
เอาแบ็ค
ไม่มี
แบ็ค
ไม่มีไอ้เฮียได้ กูยืนอยู่หลังมึงเนี่ย
เอกเอายังเอก
กูโดนนะนี่
ไอ้สัตว์เอ้ยยากิเฮ้ยอีบอมกูเองกูเองอีบอมมาอีบอมกูเองกูเองอีบอม
ปักควิดปักควิด
โอ้ อ๋อ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาหมดเอาหมดเอา
เป็นเฮียอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาหมด
เฮ้ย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 
อ้าวหมดบ้านอ้าวอ้าวอ้าวไอ้โด่งมาอีกวะเนี่ย เดี๋ยวรอดี
เอกแก้แล้วเอก
ยิง
แก้อีกรอบ
ไอ้โด่งไอ้โด่งโง่ โง่
ปล่อยโบยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่เออ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ถอนทีวะถอนทีวะโจ้เฮียผมไม่ถอนเลยวะ
เฮียดินจาลงกูสามตัวไอ้เฮีย
นั่นไงไอ้เหี้ยโดนิโป้แล้วกูเห็นละ
เออสามตัว
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ทีนี้หมัดเข้ากู
ต่อไปเฮีย
เห็นเอามีดฟาดอยู่นะ3-4ตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหล่ากันไม่โดนนี่นินจาต่างคนต่างเหล่าไม่โดน
เหี้ยก่อนปัด
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
พี่วาลัตตี้
เฮ้ยมันเข้ามาในบ้านแล้วมันเข้ามาในบ้านแล้วมันเข้ามาในบ้านแล้ว
แล้วก็ เดี๋ยวนะ
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเหล่าหมอไอ้แจ็คอยู่เนี่ยแก้ให้
แกละ
อุ้ย
ไอ้วะ
มึงรอแก้มึงแก้ตัวเองรอบดิแก้ดิสวยนั่นแหละ
ทำเหี้ยอะไรของมันวะ
ไอ้โดงไอ้โดงไอ้โดง
เข้ามาอย่างนี้โอ้โหไอสัตว์
โอ้ยเหี้ย
เฮียนี่มึงใช้สมองหรือเปล่าเนี่ย
ถามว่า
กูว่า
มันพิมพ์
กูว่ามันพิมพ์รอมาแล้วพอวิ่งมาแล้วกด enter ไอ้เหี้ยแล้วก็ตาย
ก๊อตฟาเตอร์
ไอ้เหี้ยสมเพชจัดไอ้เหี้ย เฮ้ยอีบอมอีบอม
โพบันไดนอกโพบันไดนอก
กูว่ามันพิมพ์รอแล้ววิ่ง
สวย
สวยอะไรล่ะ ไปแค่ตัวเดียวเองยังเยอะแยะเออไอ้เหี้ย
เอกกูมาช่วยมึงแล้วเพื่อน
พินมาพินมา
กูไม่ตีกูไม่ตี
โอ้ย
ก็อยู่โอ้ยไม่ทัน
ไอ้เหี้ยสมเพศว่ะไอ้เหี้ย
กูไม่ตีกูไม่ตี เจอโบหน่อย
เดียวมาแล้วเดียว
แก้แล้วแก้แล้ว
เฮีย
ไอ้ต่อ
ไปไป
กูแข็งเนี่ย
ตายไป
ข้างหลังมีข้างหลัง
ต่อช่วยโบก่อน
กูว่าแล้วมันจะเลี้ยวหากู
โอ้โห
เฮ้ยสะท้อนกูไม่ตายแล้วมันก็ไม่ตายด้วยเอ้ายิงหลบหลีกไอ้เหี้ย เออสวย มาแล้วมาแล้ว
มันด่ากูอีกแล้วว่ะไอ้สัตว์
ธรรมดา มึงเคยเห็นกบเหลืองแสงปะนั่นแหละ
ร้องอุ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 งอยู่ไงเหี้ย ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
แต่ผมว่ามันเหมือนปลาตีนนะเว้ย
เอ็กช่วยอยู่เอ็ก
ปลาตีนเหรอ
เออเหมือนปลาตีนอ่ะ
โอ้ยเหี้ยหน้า
ไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาฆ่าพวกเราไม่ได้ไอ้เหี้ยร้องเฉย
สภาพหน้ามันไม่น่าบูลลี่คนอื่นอ่ะ
อันนี้หมายถึงไอ้โด่งใช่ปะ
หมายถึงมึงไงแปง
เออใช่
กูรออยู่ไอ้เหี้ย
หน้าเหมือนปลาลิ้นหมา
เฮ้ย
อันนี้หมายถึงไอ้แปงแหละแน่
ใช่
เฮ้ยคำพูดนายไม่ค่อยสวยนะเหี้ย ไม่ใช่แจ็คนะเหี้ยโป้อะ เป็นไง
เดี๋ยวว่า
ได้ไปหนึ่งกลุ่ม
กูเหี้ยเลย
โอ้ย
เออเหี้ยคนใส คนใส แจ็คกี้ไอ้เหี้ย โอ้โห
คนกรุงเทพครับ
มึงไม่ยิงมันวะ
กูคนกรุงเทพครับ
กูยิงแล้วเนี่ยแต่กูยิง
กรุงเทพครับ
แต่กูยิงเข้าสัมพันธ์
ห่วย
อุ้ย จอแป๊บนึง
ไอ้ก้อน
ถอนทีวะถอนดิ
ถอนแล้วไม่ตาย
ถอนจริงด้วยไอ้เหี้ย
นิ้วกู ไป
เอาทวนดิ
มันได้ใส่แปลงเหรอ
อ้าวถอนไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ย
อะไร
โดนจะกี่เหยียบอีกไอ้เหี้ยโอ้ย
ห่วย
ไอ้เหี้ยตีไก่ไม่ได้ร้องโวยวาย เหมือนตอนเด็กๆแม่งสงสัยแม่ อยากได้เหี้ยต้องไปร้องกลางตลาดนัดนะเหี้ยบอกเหี้ยแม่เอาของเล่นนี่
ของละดินเด้อ
เออ
ไอ้เหี้ยตลาดน้ำมันเปื้อนนะเว้ยเดี๋ยวดิ้น
เหี้ย
ต้องเลือกที่หน่อย
ไอสัตว์ตามกูมาเป็นพวนเลยอุ้ยถอนเหี้ยโอ้ย เหี้ยกูมาข้างกู
โอ้โห
ข้างหมดตอนนาทีสุดท้าย เกิดบ้านนี้ปั๊มคิวกันเร็ว
คิว
อุ้ย
หมายถึงให้มันปั๊มมันหนีสัตว์
นิ่งว่ะ
ปั๊มคิวบอกแล้วว่าปั๊มคิวไอ้บอมไอ้บอมกูเองไอ้บอมไอ้บอม
อุ้ยดีดไอ้เหี้ยอะไรล่ะ โอ้
อะไรมึงไอ้ดาบเหี้ยมึงตีใครไม่ตายหรอกไอ้สัตว์
มานี่สิ
ได้แค่สะท้อนแหละ
มานี่สิมานี่สิ
เดี๋ยวตายหาเลย
เหี้ยตายก่อน
นี่ ไอ้สัตว์เหรียญกูตันยิงด้วย ในดูโด่งนี่อยู่ที่อะไรวะขออนุญาตหน่อยครับโอ้21แต่21ว่ะ
เหี้ย